คุณคุณแม่น้ำฝนมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ควานนะคะขอบคุณคุณแม่น้ำฝนมากๆเลยนะคะที่ท่านเมตตาครอบครัวช้างของเรานะคะอันนี้นะคะเป็นช้างนะคะที่เรายังไม่ได้ป้อนนะคะคุณแม่คะพ่อควานก็กลับมาจากเกี่ยวหญ้านะคะแม่ควานก็กลับมาจากเกี่ยวหญ้านะคะมาป้อนผลไม้นะคะของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ควานก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะขอบุญบารมีนะคะเจ้าแม่เขาชีจันทร์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะจงคุ้มครองคุณแม่น้ำฝนนะคะให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะประกอบกิจการสิ่งใดขอให้ท่านเจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะตอนนี้ฝนก็กำลังจะมาอีกแล้วนะคะตอนนี้ ฝนก็กำลังจะมาอีกแล้วนะคะ ก็นะคะช้างนะคะ อีกหนึ่งเชือกนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะไปนะคะ ไปป้อนอีกนะคะ ที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะตอนนี้ก็นะคะมืดครึ้มมาอีกแล้วนะคะแม่ควานก็ไปเกี่ยวหญ้ากลับมาแล้วนะคะก็นะคะเอาผลไม้นะคะของคุณแม่นะคะที่ท่านนะคะโอนคะแนนมาให้นะคะมาป้อนนะคะช้างนะคะขวัญเมืองนะคะอีกหนึ่งเชือกน้องเบียร์นะคะแม่ควานก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณแทนคุณตาคุณยายด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะแม่ควานก็ขอขอบคุณนะคะที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวช้างน้องปุ๋ยของเรานะคะสมาชิกสี่เชือกนะคะอยู่ที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะตำบลนาจอมเทียนนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ คุณยายขวัญเมืองนะคะคุณยายขวัญเมืองนะคะก็ทานนะคะผลไม้นะคะ อ่าช้านะคะเพราะว่า นางก็ฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ก็นะคะทานนะคะฟันก็น่าจะมีข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่มีค่ะแม่ควานนะคิดว่านะคะเพราะว่า ท้องนางจะชอบอืดนะคะ ตอนนี้ก็นะคะ ทานนะคะ อย่างมีความสุขนะคะได้อิ่มนะคะที่คุณแม่นะคะ ช้างอิ่มท้องนะคะคนทำบุญก็อุ่นใจนะคะอิ่มบุญนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะคุณแม่น้ำฝนมากๆเลยนะคะแม่ควานก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะเดี๋ยวเราไปป้อนอีกหนึ่งเชือกนะคะช้างน้องเบียร์นะคะคุณแม่ เดี๋ยวแม่ควานนะคะจะพาไปนะคะ ค่ะ นี่นะคะน้องเบียร์นะคะคุณแม่ค่ะน้องเบียร์ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะนะคะอีกเชือกหนึ่งนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณคุณแม่น้ำฝนมากๆเลยนะคะที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะครอบครัวคุณตาคุณยายนะคะสมาชิกสี่เชือกนะคะคุณแม่ค่ะแม่ควานก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นย่านนะคะที่พ่อควานแม่ควานนะคะไปเกี่ยวมานะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวช้างนะคะน้องปุ๋ยนะคะสมาชิกสี่เชือกนะคะอยู่ที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยค่ะขอบุญบารมีนะคะเจ้าแม่เขาชีจันทร์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งหลายนะคะจงคุ้มครองนะคะคุณแม่น้ำฝนนะคะแล้วก็ครอบครัวของท่านนะคะให้ท่านนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านนะคะประกอบกิจการสิ่งใดนะคะขอให้ท่านเจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะตอนนี้เราก็ป้อนผลไม้นะคะของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ฝนตกนะคะ คุณแม่ฝนตกช่วงตอนกลางคืนนะคะอ่าที่เขาพักก็จะมีน้ำนะคะ น้ำขังอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าแห้งๆก็พ่อควานก็จะเอาทรายนะคะมาโรยนะคะ เพราะว่าวันนี้ดูเหมือนฝนจะตกมาอีกแล้วนะคะ ฝนเหมือนจะตกมาอีกแล้วนะคะพ่อควานก็ไม่สามารถที่จะเอาทรายมาลงได้นะคะ ถ้าฝนตกอีกก็จะทำให้แฉะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เราต้องรอให้นะคะฝนหยุดตกก่อนนะคะ บรรยากาศนะคะ คุณแม่คะ ค่ะนี่ค่ะเป็นหลังนะคะ ตรงนู้นก็เป็นเขาชีโอนนะคะ เขาชีโอนฝั่งนู้นนะคะ หลังของช้างตรงนู้นก็เป็นเขาชีจันนะคะ ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าทุกๆท่านเข้ามานะคะ ชมย้อนหลังนะคะ แม่ขวัญก็ยินดีนะคะ ต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวช้างของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามานะคะ รับชมนะคะ ช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ วันนี้นะคะแม่ขวัญก็นะคะมานะคะป้อนผลไม้นะคะ ขอบคุณแม่น้ำฝนนะคะ ที่ท่านโอนคะแนนมาให้นะคะ ครอบครัวช้างของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้แม่แม่ขวัญก็ขอขอบคุณนะคะคุณแม่น้ำฝนนะคะ แล้วก็ คุณครูอิ๋วนะคะ คุณครูอิ๋วนะคะ ที่ท่านนะคะเมตตานะคะ โอนคะแนนค่านะคะ อาหารช้างมาให้นะคะ แล้วก็อุดหนุนผลไม้ช้างของเราด้วยนะคะแม่ขวัญก็ขอบคุณคุณครูอิ๋วนะคะ แล้วก็ครอบครัวของท่านด้วยนะคะ ขอให้คุณครูอิ๋วนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประกอบกิจการสิ่งใดนะคะ ขอให้ท่านเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ แนทด้วยนะคะ คุณแม่แนทนะคะที่ท่านนะคะ มาอุดหนุนผลไม้ครอบครัวช้างของเรานะคะ นะคะแม่ขวัญก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ รวมถึงคุณพี่สุดานันท์นะคะ ที่ท่านเป็นสะพานบุญช่องเล็กๆนะคะ คุณพี่นลินนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ท่านเมตตาครอบครัวนะคะ ช่องช้างเล็กๆทุกๆช่องนะคะ ขอบุญบารมีนะคะเจ้าแม่เขาชีจันทร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จงคุ้มครองนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่น้ำฝนนะคะ คุณครูอิ๋วและครอบครัวนะคะ คุณแม่แนทนะคะ คุณพี่สุดานันท์คุณพี่นลินนะคะแม่ควานก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้แม่ควานก็จะขอนะคะ ลาไปก่อนนะคะ มีความสุขทุกๆทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ควานขอลาไปก่อนนะคะฝนจะตกแล้วนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ